สวัสดีครับ บาย ขึ้นไปก่อน อย่าลืมล็อกรถนะ นี่มีคนมารับด้วยอ่ะ เอา อย่างวะ ไป ค่ะ สวัสดีค่ะ เหมือนจะไม่ยินวันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในอ้วนผอม on tour ค่ะ วันนี้เป็นทริปวันเกิดของโบเองแล้วเราก็จริง ๆ เกิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่ว่าวันนี้เรามาฉลองกันนิดหน่อยนะคะ ที่นี่ที่ไหน
อะไรวะ
The Park Khao yai เราจะไปทานอาหารข้างบนเขาบอกว่าวิวสวยมาก ทางขึ้นก็ดีเมื่อกี้ แต่ยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเราจะไปทานอะไรกัน แล้วก็บรรยากาศจะดีแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ อ๋อชิมอร่อยมาก
บรรยากาศกินข้าวนะครับ
โอ้โหเริ่มเปรี้ยว ถ่ายวิวอ่ะ
อืมอันนี้เสือร้องไห้ฮะ อืมอร่อย
อร่อยซอสชิม
อันนี้ยำแซลมอนนะคะหมดไปแล้ว
อืม
อันนี้อะไรวะแกงส้ม
แกงส้ม
ชะอมกุ้ง อันนี้ผัดทะเล
ทะเลผัด
อืม
ไข่เค็ม
เออ
นี่นะบรรยากาศดีมากเลยนู่นดูนู่นน่ะแล้วก็อาหารอร่อยให้10
ชอบชอบ
ชอบ
<laughs> นี่ริมสระว่ายน้ำนะ
อันนี้นะคะ เอาให้หนูกินโชว์ก่อน
อ๋ออ๋อโชว์นู่นนู่น
อันนี้คือเสือร้องไห้เอาอันนี้เราจะทำคลิปไหม นี่คือเสือร้องไห้นะจ๊ะและนี่คือน้ำจิ้ม
<laughs> อันนี้ไลฟ์สดในเพจด้วยเนี่ย Very good มันดี
อ๋อ อร่อยมาก
ไป ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ บ๊ายบายนาย อ่ะ
อร่อย กินอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่อร่อย
สปาเกตตี้นะแกงกะทิปู มีใบชะพูใบหนึ่งก็ไม่เว้น
อร่อย วาง
อะไรวะ
วางให้เขาหน่อย นี่นะครับเมี่ยงอะไรนะ
เมี่ยงปลากระพง
เจ๊โบจะกินให้กินกินให้ดูกินให้กิน
กินให้กิน มันถ่ายวิดีโอยังไงเนี่ยไม่ กดอย่างนี้เหรอมันก็เป็นรูปอ่ะ ค่ะ ว้าววันนี้มาแล้ว แล้วก็ของหวานของเรา
อะไรอ่ะ
เป็นเครปเย็น ราดซอสส้มแล้วก็ ไอติมวานิลาค่ะ
ว้าว
ถ่ายรูปก่อน
มาพร้อมกับของคาวเลยว้าว
ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะ
โอเค
แล้วเราก็มาถึงเมี่ยงปลากระพงนะคะดูเมี่ยงดู นี่ปลากระพงนะอันนี้น่าจะเป็นหมี่ทอดนะเนี่ย
อืม
หมี่ทอดแหละ ขออนุญาตใช้มือ ปลากระพง1ชิ้น มะนาว1ขิง1แล้วแต่ชอบเลยนะ อันนี้คือมะพร้าวคั่ว เอาหอมใส่ พริกสดใส่
อันนี้ทำให้ใครกินอ่ะ
ให้ยังไง พริกสด แล้วก็ถั่ว หกได้ไง แล้วก็กุ้งแห้ง เพราะเฮียกินทุกอย่างแล้วหนูไม่กิน อันนี้เข้ามาใกล้ๆดู นี่คือน้ำซอส ชืบ นี่นะทุกคน ห่อไม่เป็นนะเนี่ย อ้าว หนูห่อขายได้อยู่แล้วเนี่ย เป็นไง ของบูมากของบูมาก
อร่อย
ของบูไม่ใส่ไอ้ไม่ใส่ยังไม่ค่อยชอบอย่างอื่นเยอะใส่ปลา ใส่มะนาวใช้มือนะ ข้าวคั่ว กินแบบดั้งเดิมขออนุญาตใช้มือนะคะ ข้าวคั่วพะนะ มะพร้าวคั่ว ถั่วลิสง1เม็ด ใส่พริกอร่อยไหมเฮียเผ็ดมากไหม
อร่อยอร่อย
เผ็ดมากไหม
ไม่นะ มันก็จะมีรสเผ็ดอยู่
นี่ ขอนิดนึง แล้วมามี่โทรมา อันนี้ราดซอสจ้า ชืบเดี๋ยวม้วนก่อนสักครู่ เห็นหนูไหม
เห็น
เห็นหนูหรือเปล่า เห็นหนูไหม
โอ้
อร่อย
เป็นไง โอเค
อิ่มยัง
อิ่มแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปที่ปากช่องนะฮะ
เดี๋ยว
รอบนี้เราจะไม่ถ่ายคลิปนะครับ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวจบคลิปวันนี้ก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าเจอกัน
เอาทำไมวันนี้ไม่ถ่ายคลิปเลยบอกว่าจะถ่ายตอนหนูเมา
อ๋อเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนนางขึ้นห้องมา
ฮะ
<laughs> จะขี้เกียจเอากล้องลงไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันว่าเราจะพา โบโจโบโซเจโบโซไปเที่ยวไหนอีกนะฮะ
เจบุโจเจบุโจ
เจลโจ
อิ่มไหม
อิ่มมาก แล้ว บอกฝันดีเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันนะฮะคืนนี้ฝันดีครับผมอิ่มมาก
ถ่ายแบบ before after เว้ย ไปอย่างสวย กลับยังมา
ดูเคยดูในเพจไหม
เออ
เคยส่ง
นี่หมด
เพื่อนกลับได้แล้วเฮ้ยไม่เป็นไรกูไหว Come on girl.
ยาบอย สวัสดีค่ะ เช้าแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหน My Ozone ใช่ไหม
ใช่ใช่พระราชวัง
ราชวังเราก็จะไปกินข้าว ยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรอ่ะ กินอะไรดี
แห้งแห้ง
ไม่แห้งหรอก
<laughs> แห้งไหมเฮ้ย ไม่ เก็บของกันนะครับ เห็น
ขออนุญาตหลั่นละก่อนเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันที่ยุ้งข้าว เสร็จแล้วเราก็จะไปหาน้องบีซ่าที่วังนะคะ เราต้องขึ้นวังวันนี้
เราจะเที่ยวเรื่อยๆไปถึงวัง
ใช่ เราจะรอไปเรื่อยๆเลยวันนี้
อารมณ์ค้างเมื่อคืนอารมณ์ค้าง <laughs>
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมนูอาหารที่ยุ้งข้าวที่เขาบอกว่าอร่อยนักหนาเนี่ย จะอร่อยแค่ไหน แล้วก็มีอะไรให้กินบ้างไป
เมื่อคืนเจโบเขาเมานะฮะ
ไม่เมาเมื่อคืนไม่เมา
เจ๊
อืม
เราอยู่ที่ไหนกันตอนนี้
โคราช
โคราชเหรอ
ใช่
เราจะไปไหนต่อ
วันนี้เป็นวันพบปะ พี่น้อง
สังสรรค์
วันนี้จะเจอเพื่อน แล้วก็จะเจอพี่จากกาฬสินธุ์เพื่อนอยู่โคราช วันนี้เราเดินสายมาเยี่ยมพี่น้องกันนะคะ
ฝนตกทั้งวันเลย
โอ้ฝนตกหนักมากเลยอะ
ไม่ได้ถ่ายวิวอะไรเลยนี่ความจริงนะฮะ ตกพายุเข้าแบบ เดี๋ยว วันนี้บรรยากาศ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ แต่ห้องโอเคนะห้อง700โอเคโอเค ดูดิ
ขออนุญาตนอนนะคะ
ครับ ห้องใหม่อยู่เลยครับ ห้องโอเคเลย
ไม่ถ่ายแล้วใช่ไหมลูกน้องนอนแล้ว
มีห้องน้ำ แต่ไม่มีบาร์ไม่มีอาหารนะครับ โอเค บ๊ายบายนะครับเจ๊ <laughs> พักผ่อนกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารบ้านเกื้อ ที่โคราช
ฝนตกเลยไปไหนไม่ได้
ใช่ฝนตกหนักมากมาทานอาหารที่ร้านอาหารอร่อยอาหารเฮ้ยลืมถ่ายอาหาร
มาหาเพื่อนด้วยนะคะนี่ พี่เนยไม่ไหวก็หมอ
เพื่อนสาว
เพื่อนสาวแฟนพี่ตอนเองอะแฟนคนที่108ของพี่ตอน
พี่ตอนมีแฟนที่โอ้ขอบคุณค่ะ
นี่ครับอาหาร พี่เอาคลิปลง YouTube ได้ไหม
อ๋อได้ค่ะลงมาเลย
โอเค
เครียดอะไรตอนหนูชอบ
พี่เนยลงได้อยู่ใช่ป่ะ
ได้
เดี๋ยวจะใส่เพลงลง
บรรยากาศ
บรรยากาศ
บ๊ายบายนะคะ ที่รักไม่ทันจอดเมื่อกี้ที่รักดู พอละ
กูไม่โดนพี่เขาเลย อยากโดนกูอีกแล้ว
พี่ถ่ายรูปลง YouTube ได้ไหม
ได้ค่ะ
นะ
พอเลิก
ฝากติดตามช่องฝากติดตามช่องด้วยนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับ
อยู่กับเฮียปุ๊บ
ช่องอะไรคะ
อ้วนผอม on tour ครับ
เฮีย
ช่องอะไรนะคะ
อ้วนผอม on tour ครับผม
อยากกลับไปไหว้ย่า
อ้วนผอม on tour
เอาฝากช่องหน่อยครับ
ปุ๊บจังหวะ
ฝากช่องอ้วนผอม on tour ด้วยนะคะ
เลิกกับเมียพอดีพ่อแม่มันอยู่นั่น
กดติดตามด้วยค่ะกดกระดิ่งค่ะกดกระดิ่งน้องออร่าเลย
subscribe
สับตะไคร้ด้วยนะคะสับตะไคร้ด้วย
กดไลค์กดแชร์กดไลค์
เลิก
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
นี่คือไอ้เพื่อนชั่วนะครับ มันเมาฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
ดูสิครับเขาจับมือกันด้วยครับผม เนี่ยอีกสักพักเขาจะหอมกันแล้วครับ
ไม่ไหวแล้ว
หอมเลย อีกสักพักเขาจะหอมกันแล้วครับ
ผักชีได้ไหมผักชีได้ไหม
จ้า
เนี่ยพี่ฝากสั่งน้ำค่ะไปค่ะ
พี่รักจ๋า
จ๋า
บ๊ายบายคืนนี้บ๊ายบายละ
ไปแล้วพรุ่งนี้เจอกัน
โอเค
พรุ่งนี้เราจะไปเปลี่ยนเต็นท์นะแต่ไม่รู้จะถ่ายไหมอ่ะ
คืนนี้ฝันดีนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่ดีแคทลอนครับผมเดี๋ยวจะโชว์เดี๋ยวจะพาไปรีวิวดีแคทลอนโคราชครับผม
แก้วเอง
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
ไปไหน เราจะไปไหนกัน
สวัสดีครับเจโบ แฮงไหมครับ
ไม่ค่ะ
เมื่อเช้ากลับกี่โมง
6 โมงเช้า
<laughs>
โอ้ โอ้ย
ต้องพูดเรื่องส้มตำนะฮะ
แต่ ตอนนี้เรากินข้าวอยู่ใน
food court
food court ของ
เดอะมอลล์
เดอะมอลล์
โคราช
อร่อยนะ อาหารอร่อย
เราก็เลยจะไปดีแคทลอนกันครับ ที่จริงก็รอให้เขาตรวจสอบสินค้าเราเฉยๆเนาะ แล้วเราก็จะไปจัดการให้มันเรียบร้อย เจ๊โบเขามีแรงรีวิวเปล่า <laughs>
มีอยู่
โอเค เดี๋ยวถ่ายให้ดูดีแคทลอนโคราชนะคะ ว่าเป็นยังไง มีของอะไรบ้าง อ่ะ ขอกินข้าวก่อนครับผม <laughs> ตังคอนเหลืออะไรครับเจ๊ <laughs>
เหลือ2,000
โหดูนะฮะ
มากลับบ้านกันสมใจหมายเขาแล้วแหละ กลับได้เนาะบ้านได้แล้วเนาะกลับเถอะเนาะ
ดูแหวนไหม
ไหนอะ ร้านไหน
นี่แหละ
อ๋อนี่เหรอ